วิธีปฐมพยาบาลผู้ที่มีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรธิตา บุตรวาทิตย์ เลขที่ 27 อยู่สาขาทันตสาธารณสุขค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะมาสาธิตวิธีการช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจค่ะ เพื่อนเป็นอะไร มีอะไรติดคอใช่ไหม สามารถไอได้หรือเปล่า
วิธีการช่วยเหลือนะคะ ให้เราเข้าไปทางด้านหลังของผู้ป่วย แล้วใช้แขนโอบรอบลำตัว กางขาผู้ป่วยออกเล็กน้อย ทำมือเป็น I love you ให้นิ้วก้อยอยู่ที่สะดือ กำมืออีกข้างหันหัวแม่มือเข้าหาหน้าท้องและวางไปที่นิ้วชี้ ดึงมือออกแล้วนำไปกำเพื่อเสริมความมั่นคง จากนั้นให้กระแทกเข้าหาลำตัวในแนวเฉียงขึ้น ทำซ้ำประมาณ 5 ครั้ง
ทำไมดิ